พระแบบนี้ สมัยก่อนเนี่ยหายากและมูลค่าค่อนข้างแพงแพงในสมัยนั้นคือ 5-6 พัน
โอ้ครับ
แต่วันนี้คุณรู้ไหมผ่านมา20 ปี
ครับ
พระแบบนี้ก็ยังอยู่ในราคาเรท 4-5 พันเหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหนแต่ผมก็ซื้ออนุรักษ์
อ่าครับ
นึกออกป่ะผมก็ซื้ออนุรักษ์ผมก็ชอบนะครับ อย่างวัดเงินอันนี้วัดเงิน วัดเงินคลองเตยเนี่ยชุดนี้ผมซื้อมารู้สึกจะแสนกว่าบาทแต่มันมีเยอะนะพระมีเยอะมี
อ่าครับครับ
พระวัดเงินคลองเตยเนี่ยเป็นพระที่ เก่า แล้วต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นพระครู พระครูคือเป็นพระที่ถ้าคุณดูวัดเงินเป็นคุณดูบางขุนพรหมเป็น
พระครูหมายถึง อ๋อฮะ
นี่ออกป่ะ
พี่โทนเคยพูดหลายหลายที
ถ้าคุณดูเพราะว่าอะไรคาบกุเนี่ยคาบกุคาบพระเนี่ย ฟองเต้าหู้เนี่ย มันคือ บางขุนพรหมเลยเพราะว่าอายุอานามพระเนี่ยใกล้กันวัดเงินอาจจะเก่ากว่านิดหน่อย
เอาไปพิจารณา อ๋อฮะ
แต่คาบกุนู่นนั่นธรรมชาติของพระเนี่ยมันคือบางขุนพรหมเลย
ครับ
นะถ้าคุณดูวัดเงินเป็นเนี่ยคุณก็จะดู บางขุนพรหมเป็นนะครับเช่นเดียวกันมาที่พระกุ ถามว่าทำไมผมถึงมีพระแบบนี้เยอะ
อ่าครับเยอะมาก
ผมมีเยอะมากผมว่าเป็นพันองค์ พระกุเนี่ยพระกุวัดราชบุรณะเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมถืออยู่ที่มือเนี่ยครับ เป็นพระที่มีมูลค่าที่ถูกมากนะ อย่างเงี้ย400 ปีนะ
อ่าครับหมายถึง
สภาพที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาท ไม่เกิน 2,000 แหละแต่บางคนไม่ซื้อด้วยนะ บางคนไม่เอาเลย
ไม่เล่นพระกูเลย
ไม่เอาเพราะว่าเขาบอกมันขายได้ขายไม่ได้แต่ผมซื้อเพราะอนุรักษ์
ครับ
แล้วมันเป็นพระที่ผมบอกว่าแบบเดียววัดเงินคลองเตยถ้าคุณดู เนื้อชินวัดราชบูรณะเป็น
ครับ
คุณดูเนื้อชินทุกอย่างในประเทศนี้เป็น
ไม่ว่าจะเป็นมหามเหสวนพวกนี้
ไม่ว่าจะเป็นมเหสวนหูยาน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใบเสมา
ฮะ
คุณดูเป็นเพราะผิวพรรณพระมันฟ้อง
ครับ
พระวัดราชบูรณะมีส่วนมากจะแก่ชิน แต่แก่ตะกั่วก็มี
ครับ
แก่สนิมแดงเป็นสนิมแดงเลยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็มีฮะ
พระเนี่ยมันมีธรรมชาติของมันเราซื้อมาศึกษา นะครับ เนี่ยรอยระเบิดเนี่ยถ้าเกิดขึ้นในหูยานหูยานก็แท้
ฮะ ครับ
เกิดขึ้นในปุหนังปุหนังก็แท้ เกิดขึ้นในยอดขุนพลพิมพ์อะไรก็แท้
ครับ
เนี่ยรอยระเบิดเนี่ยรอยระเบิดที่เราเห็นนะนี่คือสิ่งที่เฮ้ยเราเล่นพระเนี่ยเราต้องเรียนรู้นะครับ บางคนสงสัยเครื่องรางดูยังไง
อ่าครับ
ดูนี่นะครับ
นี่คือลูกอมอะครับลูก
ลูกอม ลูกอมนี่ไม่ใช่ฮอนนะครับ
อ่ะครับ
มันไม่ใช่ฮอนนะอย่าไปส่งแบบไปอมไม่ได้นะลูกอมเนี้ย บางคนเนี่ยสงสัยว่าแล้วจะดูยังไงจะแยกยังไง
อ่า
เอาง่ายๆนะครับเนี่ย สี่ลูกเนี้ยถ้าคนดูไม่เป็นก็จะมองว่าเหมือนกัน
ครับผมยังมองว่าเหมือนกันเลยฮะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
คนละ
สี่ลูกนี้3วัด
คนละเกจิด้วยเหรอครับด้วย
ใช่คนละเกจิสองลูกนี้นี่คือหลวงพ่อพิงค์นะครับพ่อพิงค์บางประกอบ
บางประกอบครับ
นี่ ถามว่าพ่อพิงค์ดูยังไงผมจะเล่าให้ฟัง มีกลุ่มออนไลน์กลุ่มหนึ่งนะครับ
อ่าครับ
ผมเคยขายหลวงพ่อพิงค์ไป ชุดหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมจะเล่าโปรไฟล์นิดนึงว่า มันจะวัดเมื่อประมาณปี ผมจำไม่ได้ว่า3ปลายๆหรือ4ต้นๆ
ครับผม
วัดบางประกอกเนี่ยพระเนี่ยได้มีตอนที่เขารื้อพระเพดานโบสถ์เนี่ย
ครับ
มันมีพระชุดหนึ่งเนี่ยที่หลวงพ่อพิงค์สร้างไว้และบรรจุไว้ พระชุดนี้เนี่ยมันก็ถูกนำออกมาขายในยุคนั้น
ครับ ครับ
ก็มีพระองค์หนึ่ง ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดแกจะชื่อหลวงพี่ยาว
หลวงพี่ยาว
แกจะเอาพระหลวงพ่อพิงค์ชุดนี้มาขาย ผมก็ซื้อมาเยอะแยะมากมายนะครับพระชุดนี้หลวงพ่อพิงค์เนี่ย มันจะออกสีเทา
นะครับสีเทา
สีเทาก็มีเป็นผงแบบเขาเรียกว่าเนื้อ ดำๆเนื้อใบลานกวนก็มีแบบพ่อพิแบบพระคงเลยก็มี
อ่าครับ อ๋อเป็นผิวแบบ
เป็นเนื้อชมพูก็มี
อือฮึ
มันมีหลายโซนแต่ที่มาตรฐานที่สุดคือเนื้อนี้เนื้อเทา
เนื้อเทาครับ
เวลาเราส่องเข้าไปเนื้อมันจะเทาๆนะครับแล้วมันจะมีเม็ดแร่ๆแล้วมันจะคล้ายๆผงใบลานถ่าน แล้วเวลาส่องเข้าไปนะมันจะมีแวบๆๆคล้ายๆกระจกแต่มันเป็นแร่ที่หลวงพ่อแร่ประหลอดที่หลวงพ่อผสมลงไป
อ๋อเป็นแร่ครับ ฮะ
นะครับเนื้อมันก็จะเป็นเทานะครับส่วนเม็ดนี้เป็นแน่นๆสีชมพูอันนี้เขาเรียกว่ามหากันวัดบางกะพ้อง ลูกอมมหากันเคยได้ยินไหมครับ
อันนี้ผมไม่รู้จัก
มหากันวัดบางกะพ้อมนะครับ เนื้อมันก็จะแน่นๆ
ครับ
ออกชมพูชมพูนะครับส่วนอันนี้ก็ออกชมพูเหมือนกันแต่อันนี้เป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เราส่องเข้าไปเราจะเห็นเลยมันจะเหมือนผงอุด
อ่าฮะ
เหมือนผงอุดหลวงพ่อปานเลยเป็นเม็ดๆเนี่ยเห็นไหมเราสามารถแยกได้ไม่ใช่เราแยกไม่ได้นะครับ
ครับ แต่คนที่ไม่เข้าใจก็แบบจะคิดว่ายัด
คนไม่เข้าใจก็คิดว่ายัดเกจิหรือเปล่า
ยัดเกจิหรือเปล่าอ่าครับ
แยกได้มวลสารต่างกันเพราะว่าคือเขาปั้นเหมือนกันแต่หลักสูตร
อ๋อครับ ฮะ
การเขียนผงการผสมผงเนี่ยมันต่างกัน
ฮะ
นะครับหลายๆอย่างเนี่ยพระเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพระเหรียญอย่างเงี้ย หลวงพ่อจงหลวงพ่อจงอันนี้เป็นเหรียญเสมาถามว่ามีราคาแพงไหมไม่ได้แพงหลักพัน
หลวงพ่อจง
แต่ผมก็ซื้อวัดหน้าต่างนอก
วัดหน้าต่างนอก
อันนี้เขาเรียกเหรียญหน้าเขาเรียกว่าเหรียญหน้าหนุ่ม
อันนี้ทันท่านนะครับ
ท่านหรือว่าเรียกว่าเหรียญหน้าการ์ตูน
ครับ
ก็เนี่ยประมาณแบบว่าก็ไม่ได้แพงอะไรแต่ถือว่าเขาเล่นกันผมก็ซื้อ
ฮะ
พระเนี่ยเวลาเราคัดกรองซื้อยังไง
อ่าครับพี่
เวลาเราคัดกรองสมมุติว่ามีมาเยอะ
อ่าครับ
นะมีมาเยอะเราก็จะคัดพระออกมารวมแล้วเราก็จะบอกว่าชิ้นนี้ขายได้ประมาณ 2,000 1,000 2,000 อ่ะรวมกันเนี่ยเท่าไหร่ ไม่รู้เลยคุณโทนไม่รู้ราคาเราก็จะบอกอ่ะรวมกันอะไรอย่างนี้กันผมจะแยกให้ ถ้ารวมกันเนี่ยชุดนี้ 30,000 30,000คุณโทนคิดยังไงอ่ะอันนี้ประมาณนี้นี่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 ผมเหลือช่องว่างนิดหนึ่ง
อ่าครับ
ลูกค้าบางคนเข้าใจได้ขายเลยแต่ลูกค้าบางคนไม่เข้าใจ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่ะหวงอันนั้นเก็บอันนี้ผมบอกพี่หวงอันไหนพี่เก็บขึ้นไปเลย
อ่า
ผมไม่ได้อยากซื้อทุกชิ้นแต่ผมประเมินราคาให้คุณได้
เพราะว่าเห็นแบบเหมือนว่าพระองค์เนี้ยมีชื่อเกจิคนนี้มีชื่อแล้วก็ไปดูมาว่ามันน่าจะแพงกว่านี้ตรงนี้
คือไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยกับราคาความเป็นจริงเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้
นะ อ่าครับ
ราคาในออนไลน์ที่คุณไป search Google มาเนี่ยมันเป็นราคาที่เขาตั้งขาย
ครับ
แล้วขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นราคาที่ตั้งไว้
อ่า ตั้งไว้ครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าราคาของความเป็นจริงเนี่ยมันคือราคาที่มีคนซื้อ
ครับ
พระทุกอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยมันไม่มีราคา มันคือราคาแห่งความพอใจ
ครับ
อ่ะเอาอย่างนี้ นี่คือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
หลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังครับ
รุ่นแรก
ครับ
สวยๆเหรียญนี้แชมป์เนี่ยมูลค่าต้องมี5 ล้านบาท
หลักล้านเอาครับ5
5 ล้าน
ล้านครับ
เหรียญนี้ผมซื้อมา 50,000 แล้ว 50,000 ค่าผมขายด้วยนะ เนื้อป่ะเพราะอะไรเพราะพระเนี่ยมองไม่เห็นอะไรแล้วแต่ทำไมผมรู้ว่าแท้
ฮะ อ่า เออครับ
มองไม่เห็นตำหนิเลยหนึ่งเลยผมเคยบอกไปว่าผมไม่เคยดูตำหนิพระ
ครับ
ผมดูวิวัฒนาการพระ
ฮะ
เข้าใจไหมครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย 50,000
พี่โทนโชว์
50,000เนี่ย
หลวงพ่อเอี่ยมนะฮะ
ผมซื้อ 50,000 ปู่เอี่ยม แล้ว 55,000 ขายด้วย
อ่า
เห็นไหมนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าเฮ้ยเราต้องพิจารณาค่อยๆพิจารณานะพระหลายๆอย่างเนี่ยเราวันนี้เรามานั่งคุยนั่งพูดนั่งส่องนั่งดูกันเดี๋ยว
ครับ
EP ต่อไปผมจะมาคัดแยกว่าอันนี้โลหะอันนี้ประมาณเท่านี้
อ่าครับ
อันนี้ประมาณเท่านี้นี่ยังมีบางคานอีกนะ
อ่า
ยังมีรูปหล่อพ่อเงินบางคานเพิ่งได้มานะครับเนี่ยผมได้พระเยอะมากเนี่ยรูปหล่อพ่อเงินบางคาน ปิดตาวัดทองบางคนเคยเห็นแต่เมฆพัดเคยเห็นสำริดองค์นี้เนื้อเงินครับ
ครับ พิทักษ์ หลวงพ่อทับวัดทองนะฮะเนื้อเงิน
วัดทอง เนื้อเงิน มีเปล่าไม่รู้แต่แบบเนี้ย คือเขามีสร้างเป็นหลวงพ่อทับเลยหรือเปล่าผมไม่รู้
ครับครับครับ
แต่พอเราหยิบมาปุ๊บหนึ่งผมที่ผมบอกไงว่าผมไม่เคยดูตำหนิพระ
ครับผม
แต่ผมดูวิวัฒนาการพระ
วิวัฒนา ครับ
เนี่ยหุ่นแท้นะครับพิมพ์แท้ นะครับเนื้อมันอาจจะไปแก่เงินไงมันอาจจะไม่ได้แก่สำริดแบบที่เราเคยเจอ
ฮะ อ๋อครับ
แต่มันแท้ได้มันแท้ได้นะครับ
ครับ ฮะพระพวกนี้พี่โทนจะเอามา
รอในไลฟ์ผมขายอยู่แล้ว
อืมฮะ
รอในไลฟ์รอในไลฟ์ผมขายอยู่แล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยที่ผมหยิบมาเนี่ยผมขายอยู่แล้วนะครับรอในไลฟ์
ครับ
นะครับในไลฟ์ผมเอาไปไลฟ์ขายอยู่แล้วแล้วก็ถ้าใครมีแบบนี้เฮ้ยผมรับซื้อ
อ่าครับ ครับ
ผมรับเช่าคือพระเนี่ยผมรับเช่าตั้งแต่หลักร้อยอย่างเงี้ยพระหลักร้อย เนี่ยเช่ามารู้สึกปี06เนี่ยเช่ามา800มั้งหลวงพ่อโสธร
ฮะ
ผมรับซื้อตั้งแต่ร้อยยันล้าน
ครับ
ร้อยยันล้านนะครับรับหมดนะครับก็คือใครมีอะไรก็ส่งมาไลน์แอดหน้าจอนี้
ครับ
นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ใครจะเอาพระมาปล่อยผมเนี่ย นัดก่อน นะครับส่งรูปถ่ายรูปชัดๆหน้าหลังพร้อมเบอร์โทรถ้าผมสนใจเนี่ยผมติดต่อกลับแล้วค่อยนัดมาเจอกัน
ครับ ครับ ฮะ
อย่าวัดดวงมา
ครับพี่
ถ้าวัดดวงมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้
ฮะ
เนาะก็วันนี้ก็แค่นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะแบบรบกวนพี่โทนเอาพระแบบหลักแสนหลักล้านมาแบบด้วยกันด้วยนะครับ
นี่ไงเยอะเลยเยอะเลยแต่ยัง present ไม่หมดเวลามันน้อยเนาะ
ได้ครับครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ผลิตรายการโดย T-Amulet studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทย100 ล้านยอดนิยมเล่ม2ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา 2,500 บาท นะครับ 2,500 บาท กับความรู้ พระเครื่องกว่า 400 องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่ม1กับ2นะ เล่ม1เนี่ยนะครับเล่ม1เนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ QR code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่ม2คุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่ม2นะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำซื้อเถอะครับถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องและท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสัก100 เล่มอย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028